ครัวขี้ขี้กับช่าง เอ บี บี ครับวันนี้ครับ เมนูอะไรท่านยังไม่บอกเรานะครับ ตอนนี้หยิบน้ำตาลมาครับ
มันอัดได้จริงหรือเปล่าเหอะ
อัดได้เลยครับ มานะครับมีไข่นะครับอันนี้อะไรครับ นี่อะไรครับ
บัวหิมะ
บัวหิมะ เอาละครับกระเทียมน้ำมัน ตั้งมาแล้ว
กระเทียมมาจากสิงคโปร์
ใส่ลงไปครับ
กระเทียมจากสิงคโปร์
เอาละครับ ถ่ายกันนะครับเมนูอะไรเมนูนี้เอาละครับตีไข่ ใส่ลงมาแล้วครับ อ๋อ
พูดแบบน้ำตาล จัดวางให้พอ
ตีไข่ลงไปตรงกลางแล้วจับวางขึ้นมาทันที ก็ไม่รอรีจับตะหลิวขึ้นมา
ไม่ใช่ภัตตาคารบ้านทุ่ง
และคนซ้ายคนขวา และคนซ้ายคนขวาด้วย
ไม่มองหน้าไข่ใส่อะไรนะ
บัวหิมะลงไป
ใส่หัวหิมะลงไป เอาละครับ
กลับไปกลับมาเอาอีกแค่นั้น
เอาละครับคนทำอย่าเขินครับจะทำหน้า
เดี๋ยวทำจมูกทำจมูกมันมา
สองเมนูควบนะครับในหม้ออีกเมนูหนึ่งนะครับ นะครับ
โอ้โหเหรียญเยอะเลยนะ เหรียญเยอะเกินไปแค่นั้นเลย มาทางไหนทางไหน
เติมน้ำตาลลงไปอีกนะครับเอาละ
ตีกระเทียมให้พอดีแล้วบดขยี้
ครับดูวิธีครับตวงน้ำครับ ใช้จานรองแก้วครับตวงน้ำลงไปไม่น่าเชื่อครับ จานรองแก้วก็เอามาตวงใส่กระทะได้เอา เอาครับบีบอะไรครับบีบอะไรครับปั๊บ น้ำมันหอยนะครับ แหม ใส่ลงไปแทบไม่รู้สึกตัวเลยนะครับ นิดเดียวเอง นะครับปาดไป
ใส่พอให้ รู้ว่าใส่
กินแล้วครับ ยังไงบ้างครับ ยักหน้านะครับ <laughs> แปลว่าร้อนนะครับ
ไม่ได้แปลว่า
แปลว่าร้อนนะครับ ยังไม่พอครับ ไข่น้อยไปหน่อยครับไข่ไปอีกนะครับ
ไข่เราเยอะครับ ทำแล้วดูคนกินด้วยนะ เบื่อเหลือ
เป็นเมนูที่ import มาจาก สิงคโปร์บวกลาวนะครับเพราะว่าไปควบสองที่
สิงคโปร์ส่ง
ในข้ามคืนนะครับ ดูลีลาการผัดซะก่อน
ผสมแมงที่โก่งอะไรก่อน
ถ้าไม่มีเพดานนี่คงจะยกลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้วดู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  <laughs> เพื่ออะไร ครับ ลงจานแล้วครับ
ยัง
ดูมันทำยากนะครับแต่ว่าจริงมันไม่มีอะไรเลย <laughs> คือเอาไข่ลงไปผัดใส่น้ำปลาน้ำตาล
มะนาว น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บถ้ามี
ไม่ใช่ ไม่ใช่ส้มตำครับ นะครับกินขึ้นมาครับ ไงครับ <laughs> เรียบร้อยครับเมนูนี้
เสร็จไปหนึ่งอย่าง